สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีแคคตัสบานอยู่ สองสาม สายพันธุ์นะคะ แต่ว่าบานเยอะมาก สีส้มโอรสนี่คือ อี เก้าห้า นะคะ อี เก้าห้า เป็น น่าจะเป็นช่วงที่ บานเยอะที่สุดเท่าที่เคยเลี้ยงมานะคะ พอดี ปีที่แล้วอ่ะ มันมี อี เก้าห้า แบบนี้ค่ะ เราซื้อมา เป็นแม่พันธุ์อะนะคะ แม่พันธุ์ที่เขาปลูก ในกระถางอะเนาะ ที่ไม่ใช่ต่อกราฟนะคะ ซื้อมา ดูดอกอยู่แค่ครั้งเดียว แต่ว่าชอบที่โทนสีเขาค่ะ มันจะแดงก็ไม่แดงนะ มันเป็นสีโอรสโทนเข้มๆ แต่ตัวนี้ อี ห้า อี ห้า นี่จะออกโอรสแบบออกเหลืองๆจืดๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ พ่อค้าขายผิดมาให้ ตอนแรกคิดว่าเป็นแองเจิล แองเจิลมันจะเป็นสีออกชมพูเนาะ แก๊งนางฟ้า ก็ซื้อมาสี่ห้ากราฟ นี่ก็เลี้ยงได้ปีกว่านะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตอกราฟรุ่นลูกมันแล้วแหละ คือพ่อค้า พ่อค้าบอกว่าแองเจิลก็เอฟมา เพราะตอนนั้นมันถูกเนาะ ตอนนั้นได้มาแค่ กราฟละห้าสิบบาท เล็กๆนะคะ กราฟเล็กๆไซส์ประมาณนี้แหละ กราฟเล็กๆไซส์ ไซส์หัวไม่เกิน ห้าหกเซนเนาะ ก็มาเลี้ยงนานอยู่เป็นปีนะคะ กว่า กว่าจะเห็นดอก เสร็จพอเห็นดอกก็ไม่ใช่แก๊งนางฟ้าอย่างที่คิดก็เป็น อี เก้าห้า แต่มันสวย แต่มันมันสวยกว่าแก๊งนางฟ้าถ้า อี ศูนย์ห้า นะ มัน อี ศูนย์ห้า กับ อี ศูนย์ห้า กับ อี เก้าห้า ตัวนี้ อี เก้าห้า สีมันจะใกล้ๆกันนะคะ เวลาเนี่ยค่ะ ตอแคคตัสมีผลกับขนาดของดอก เนี่ย ไอ้เนี่ย E อี เก้าห้า เหมือนพวกเนี้ยค่ะ แต่ไซส์แบบจิ๋วมาก น่าจะใหญ่กว่าดอกคุณนายตื่นสายนิดเดียว <laughs> หัวมันอาจจะเล็กนะคะ หัวมันอาจจะเล็ก มันยังไม่ได้สมบูรณ์มากพอ ดูขนาดไซส์หัวตัวนี้ ใหญ่กว่ากำปั้นนะคะ เราว่าน่าจะเกิน สิบห้า สิบ สิบห้า เซนนะ มันก็เลยมีผลทำให้ขนาดดอกอะมันใหญ่ แล้วก็ถ้า ถ้าหัวหนึ่งอะค่ะ กราฟหนึ่งอะมันออกดอกเยอะ อย่างรอบนี้ออกเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เกือบสิบ ไอ้ตัวนี้ออกแล้วก็บานไปก่อนเมื่อวาน มันจะทำให้ขนาดดอกมันเล็กลงนะคะ ถ้ามันออกดอกเดียวมันก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ แต่มันก็จะสวยคนละแบบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเกสรให้ดู ก่อนที่จะผสมเกสร เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะ แต่มือใหม่อ่ะอาจจะยังไม่รู้ การผสมเกสรเขาบอกว่าให้ผสมข้าม ข้ามสายพันธุ์ เพื่อที่จะให้ ช่วยมันบาน จริงๆ อี เก้าห้า นี่บานถึงทุ่มสองทุ่มนะ แต่บาง บางสายพันธุ์นะคะ อย่างพวกนูตต้าเที่ยงก็หุบแล้ว ไอ้ตัวขาวๆที่เพิ่งบานไปเมื่อวานนะเนาะ เที่ยงก็หุบ แต่ อี เก้าห้า นี่บานถึงทุ่มสองทุ่มเลย แล้วแต่ด้วยนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่รหัส นี่ช่วยมันบานจะได้สวยๆเนาะ มันยังไม่เจอแดด วันนี้แดดยังไม่ส่องเลยนะคะ ทิศแดดมันยังไม่มา มันอาจจะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยง เที่ยงเที่ยงก็จะสี ก็จะเจอแดดตรงๆ มันก็จะอ้ามากกว่านี้ เขาเริ่มบานตั้งแต่ช่วง ช่วงสามสี่ทุ่มนะ แต่ช่วงเย็นๆเราก็จะมาบีบกระเป๋าช่วงนี้ค่ะ ช่วยบานเนาะ ช่วยบาน จริงๆไม่ช่วยมันก็บานแหละ พอถึงเวลาเขาก็บานของเขาเนาะ นี่ ช่วยทาง บางอันเราผสมเกสรไปแล้วเนาะ ผสมเราเอาเกสรของตัวผู้ของอีกดอกหนึ่งอะค่ะ ดอกหนึ่งแล้วก็บีบใส่เกสรตัวเมีย ตัวเมียคือเกสรตัวเมียคือตัวยาวๆเนี่ยนะคะ เออ รหัสเกสรตัวเมียของ อี เก้าห้า เนี่ยมันค่อนข้างจะยาวแล้วก็ชัด แล้วก็อ้า มันจะอ้าแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เวลาเราก็ไปคีบเกสรตัวผู้ของสีอื่น ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะผสมสีตัวชมพูตัวนี้นะคะ เป็น เป็นไม้เมล็ดที่เราซื้อมา ปีที่แล้วเนาะ แล้วก็เอามาขึ้นตอกราฟแล้วรอดมา ไม้เมล็ดเวลาเอามาขึ้นตอกราฟอะ สำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้ชำนาญเราว่าค่อนข้างยากนะคะ เพราะไม้เมล็ดหัวไม้มันจะอ่อน หัวไม้มันอ่อน นะคะ มันก็ติดยาก เดี๋ยวรอมันได้ไม่เท่าไหร่อะ เรานับได้เกือบตอนซื้อมาเกือบสองสามร้อยหน่อ แต่เราไม่ได้กราฟทั้งหมดนะ เอามาชำในกระถาง แต่มันไม่ค่อยรอด เอาขึ้นตอกราฟได้บางส่วน ติดบางส่วนนะคะ ก็ ก็รอดมาเห็นดอกแล้ว ไม่รู้มีสายพันธุ์ไหนบ้างนะคะ ตัวนี้คืออยากเห็นเพราะว่าหนามเขาหนามโหด ปรากฏว่าออกมาเป็นสีชมพู ไม่รู้รหัสอะไรนะคะ เขาบอกว่าเวลาการผสมเกสรที่ข้ามสายพันธุ์พวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆ สมมติว่า เราเบื่อสีโอรสแล้ว แต่ว่าความ ตัวเนี้ย อี เก้าห้า เนี่ยค่ะ จะบอกว่าเขาสวยทั้งหน่อ สวยหน่อแข็งแรง ดอกสวย สีสวย ก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ลูกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆ โดยให้คงลักษณะความเป็น ความเป็นต้นแม่เขาค่ะ พวกหน่อ พวกหนามมันจะคล้ายๆเดิมก็ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีนะ ก็ให้หา หาจากต้นอื่นเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้ คีบแบบนี้ค่ะ เกสรตัว ตัวเมียเนาะ ไอ้ตัวผู้ มันก็จะได้ติดมาแบบนี้ ลมแรงซะด้วยวันนี้ เราก็จะเอาไปหย่อนใส่ตัวนี้ค่ะ ที่มันอ้าๆอยู่เนาะ ตัวนี้จะผสมค่อนข้างง่ายนะคะ หมายความว่า ถ้าใช้สองมือนะ เราใช้มือบีบเลย แหย่มันลงไปแล้วก็เอามือบีบ เดี๋ยวประมาณนี้ค่ะ ที่เราใช้บีบๆเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตยัด ยัดเกสรแบบตรงตรงตรงเต็มเต็ม จะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้ไม่พลาด โอ้วันนี้ลมแรงมากเลย ผึ้งก็ไม่มา ปลิวหนีหมด นะคะ เราก็จะแย่ลงไป เขาบอกว่าเกสรพวกนี้สามารถเก็บ เก็บไว้ได้นะคะ เก็บสด เก็บแล้วก็ใส่ภาชนะ ที่มีแบบฝาปิดแบบภาชนะใสที่มีฝาปิดพวกนี้ แล้วเอาไปผสมกับเกสร ตัวอื่นช่วงที่มัน มัน มัน มันบานไม่พร้อมกันนะคะ บางทีดอกสวยๆ แต่ว่าบานมันเราไม่มีคู่ผสม พอไม่มีคู่ผสมก็จะไม่ได้แบบผสมแล้ว คือพวกผสมพวกนี้มันก็จะติดเป็นฝักอะค่ะ ฝักเม็ดหนึ่งก็ ฝักหนึ่งก็หลาย หลายร้อยเมตรนะนะ ถ้ามันใหญ่ๆก็ได้เป็นพันเมตรนะ เราเคยซื้อไอตัว สมัยก่อนอะ คือค่อนข้างจะแบบ จินตนาการเยอะไง อยากได้เยอะ เห็นไอ้พวก ยิมโนด่างอะค่ะ แพงเนาะ เราซื้อหน่อเล็กๆ ไอ้ เราซื้อมากระป๋อเล็กๆอะค่ะ ที่เขา ที่เขาพร้อมที่จะเอาไปขยายแบบ เพาะเมล็ดอะเนาะ มันจะได้เยอะๆ ก็ลองเพาะอยู่เป็นปีนะคะ มันได้แหละ แต่มันโตยาก พวกนี้เดี๋ยวถ้ามันติดนะคะ ถ้ามันติดเดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวเราจะเอาไป จริงๆ ถ้ามันติดอยู่ประมาณ ถ้ามันเริ่มโตแค่ สามสี่ เดือนนะคะ เอาไปขึ้นตอกราฟ แต่ว่าเขาใช้ตอไออีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ตอสามเหลี่ยม เขาเรียกว่าตอเปอร์เลสเกียเนาะ มันใช้สำหรับกราฟหัวอ่อน อ่อนๆเลยค่ะ ประมาณ หัวประมาณไม่ถึง ห้ามิล อายุ อายุไม้เมล็ดที่เพาะค่ะ ประมาณ สามสี่ เดือนน่ะ เขาก็ไปตั้งบนตอเปอร์เลสเกียที่มันเล็กๆอะค่ะ ปอนตอหนามๆอะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะผสม กับไอ้ตัว บางทีก็ติดง่าย บางทีก็ติดยากนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาของ อี เก้าห้า เกสร อี เก้าห้า เขาจะฟุ้งหน่อย ใช้ผู้กันปัดก็ได้นะคะ แล้วแต่ เดี๋ยวผสมตัวนี้เสร็จเราก็จะมั่วๆเอาผู้กันปัดซ้ำอีกทีนึงนะ แต่ช่วงเช้านี้ยังอยากดูดอกสวยๆอยู่ เราก็จะเอา อี เก้าห้า มา ผสมในเนี้ย มันคล้ายๆ ไอ้ตัวนี้นะคะ ทรงดอกคล้ายๆ เอ็ดวาเดียนเลดี้ เมื่อวานที่เพิ่งบานไป แต่ต่างแค่สีกันเฉยๆนะคะ ต่างแค่สีกันเฉยๆ นี่นะ คือไม้พวกนี้ทรงอิชินอตทรงดอกเขาจะสวยอยู่แล้วนะคะ ทรงดอกเขาจะสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวนี้สีจืด อาจจะเอา เอาไอ้ตัวนี้ อี เอช วัน อี เอช วัน ตัวนี้ก็เพิ่งบานที่สวนเนี้ย เลี้ยงมาเป็นปีเหมือนกันนะคะ เลี้ยงมาเป็นปีแต่เกสรนิดเกสรน้อย เดี๋ยวค่อยเอาลูกไม้ตัวอื่นมาลองปัดปัดผสมดูนะคะ วันนี้มี แก๊งนางฟ้านะคะ บานกระจัดกระจายตัวเนี้ย เวลาผสมเกสรนะคะ ติดง่ายมากเลย คือได้ฝัก ได้ฝักเป็นสิบสิบฝักแล้วนะคะ ปีนี้ <coughs> จะให้ดูผลผลิต <laughs> ย้ายกระถางไปย้ายกระถางมาก็งงๆว่ามันอยู่ไหน มันก็อยู่นี่เนาะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ฝักเราผสมไป ไม่ถึงเดือนเนาะ ตัวที่มันติดรอบนั้นก็บานเต็มเต็มกระถางนี้เลยนะคะ แต่ว่า น่าจะผสมกับพวก อี เก้าห้า แหละ อี ห้า อี เก้าห้า ประมาณนั้นนะคะ E ไอตัวสีชมพูอะเนาะ ก็ติดฝักมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก่อนปีใหม่เราก็ได้มาล็อตหนึ่งแล้วนะคะ ตัวเนี้ย เป็นแม่พันธุ์ที่ โอเคเลยแหละ หมายความว่าหน่อก็เยอะนะคะ หน่อก็เยอะ แต่ว่าติดอยู่เรื่องหนึ่งคือ ไอ้ตัวนี้มันหุบเร็ว เห็นไหมคะ เก้าโมงอ่ะ มันไม่บานต่อแล้ว มันจะหุบแล้ว นะคะ แต่มันเป็นแม่พันธุ์ตัวเนี้ย ให้ ให้กระเปาะ ให้เมล็ดที่ ตัวเนี้ยดี แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีทดลองนะ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าหน่อก็เยอะ คือเวลาเราเอาหมอเอาหน่อมันเนี่ยค่ะ ไปกราฟต่อมันจะได้ คล้ายต้นแม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าการ การผสมเกสรมันจะได้ทำให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆ แปลกๆนะคะ คือมันกลายพันธุ์นะคะ คือการขยายแคคตัสมันจะมีชำหน่อ เด็ดหน่อไปชำ ชำ ชำกระถางแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอวันโต แล้วก็แต่พวกนี้มันจะโตช้า มันใช้เวลา สามสี่ ปีกว่าจะออกดอกเนาะ แต่ถ้าเอามาขึ้นตอกราฟแบบนี้ค่ะ มันก็ย่นระยะเวลา หัวมันก็โตเร็วประมาณปีนึงค่ะ ก็ ก็เห็นดอกเนาะ อย่างเงี้ยนุตต้าเป็นไม้ชุดแรกที่เราหัดกราฟ คือด้วยความว่าเราเลี้ยงแบบเนี้ยค่ะ ตอนแรก พอหน้าฝนมามันก็เน่า ด้วยความว่าเราอาจจะใส่ดินที่ไม่เหมาะสม แน่นๆไป น้ำเยอะไป มันก็ทยอยเน่าตายเลี้ยงมา ปีสองปีหัวใหญ่เท่านี้ละ กำลังจะออกดอก ก็เจอฝนก็เน่านะคะ ที่เหลือเราก็เลยได้แบบนี้มา ใหญ่กว่านี้หน่อย แล้วก็มาขึ้นตอกราฟ นี่คือตอกราฟชุดแรกที่เราหัดกราฟ เพราะว่า เราไม่ซื้อหน่อ คือลองดูอะ รุ่นทดลอง พอมัน work แล้วอะ ไอตัวที่เห็นเนี่ยคือเราก็ซื้อ ซื้อตัวตอกราฟมา ไอตัวนี้มันเน่า เดี๋ยวต้องมาเลาะมันออก ทายา ก็ปูนแดงอะนะคะ มันก็จะหยุดการเน่า ถ้าเราไม่รักษาพวกนี้มันก็จะค่อยๆค่อยๆกินลามๆไปนะคะ ตัวนี้ไม้แพงด้วย น่าจะเป็น น่าจะเป็นโรสโก ตัวนี้ อี เอช วัน นี่ ปรากฏว่าพวกนี้น่าจะเป็น อี เอช วัน ทั้งหมดอะค่ะ นี่เนาะ ลักษณะหน่อมันคล้ายกัน เดี๋ยวเราจะหาตอกราฟใหญ่ๆ เพราะพวกเนี้ยสีแบบเนี้ยค่ะ สีทูโทนแบบเนี้ยเวลาบานก็มันก็สวยเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบเกสรให้ครบก่อน ก่อนที่มันจะหุบก่อนนะคะ ไอเดียหัก หัก มันก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาออกดอกแล้วอยากย้ายมันมารวมๆกัน มันก็จะมีการสูญเสีย ไอเนี้ยเมื่อวานที่เราผสมไป เหี่ยวละ มันก็จะเหี่ยวแบบนี้ค่ะ แต่ต้องดูว่าไอ้กระเป๋อเนี่ยมันจะหลุดไหม ถ้ามัน ถ้ามันไม่หลุดอะค่ะ ภายใน สองสามวัน ตัวนี้มันก็จะค่อยโตขึ้น แล้วก็เป็นกระเป๋อแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ปีนี้ได้ ได้ไปกระเป๋อหนึ่งแหละนะคะ เดี๋ยวรอรอบเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเพาะพันธุ์ทีเดียว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมีไอ้ตัวนี้นะคะ บาน อะไรนะ Second Moon สายพันธุ์นี้นะคะ ดอกดก มันเป็นโลบิเวียเนาะ โลบิเวีย ดอกดก หน่อดก ตัวนี้บานอยู่สองวัน ข้อดีของตัวนี้บานอยู่สองวัน เสียดายมันไม่ได้บานพร้อมพวกนี้นะคะ ถ้าบานพร้อมพวกนี้ เราจะเอาดอกนี้ไปเขี่ยผสมกับติดฝักยากนะคะ ติดฝักยาก แต่ว่ามันก็คือให้หน่อดก ขยายพันธุ์ได้ทรงเดิม ก็คือใช้วิธีไอเอาหน่อมันไปกราฟต่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยๆ สำหรับวันนี้ก็คงรออีก ก็ไม่นะ เนี่ยกำลังมาเลย อันนี้กำลังมารอบรอบรอบไม่เกินเดือนก็ออกอีกนะคะ ตัวนี้ก็ยังทยอย ดอกกำลังทยอยมาอยู่นะ หลายๆ เราว่าน่าจะได้ชมทั้งเดือนแหละปีนี้ มันก็สลับกันนะคะ คือเราปลูกเยอะ พอปลูกเยอะมันก็ได้มีชมทุกวันเนี่ย เนี่ยก็ออกมา เนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะ ปีนี้น่าจะได้ <laughs> เดี๋ยวแอบเอาผสมฝักเสร็จเอาฝักไปขายดีกว่า เผื่อมีคนบ้าๆแบบเราเนาะ บ้าๆแบบเอออยากได้เยอะๆ อยากลองเพาะดูนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเกสรมันยัดใส่ให้เสร็จ จะได้มีลูกไม้เยอะๆนะคะ ตัวนี้น่าขยาย น่าขยายทั้ง ทั้งหน่อ หน่อพวกนี้กับดอกนะคะ เดี๋ยวลองดูปีนี้จะอะไรยังไง เป็นปีทดลองนะคะ เป็นปีทดลอง ปีที่แล้วลองกราฟ ปีนี้ลองผสมเกสรแล้วเดี๋ยวเอาไปเพาะเมล็ด แต่เพาะเมล็ดเราเคยเพาะแล้วนะ ก็พอจะรู้เทคนิคแหละว่าทำยังไงมันเกิดอะไรขึ้น ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวปีนี้ลองดูใหม่